สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม Art of War สาม กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ และในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดู replay การเล่น สาม วี สาม ของผมและคุณอันเคิลนะครับทุกคน ในตอนนี้ก็เจอกับสมาพันธ์เหมือนกันนะครับทุกคน ทุกคนก็มีทั้งไอตัว วี ไอ พี นะครับผมในการเปิดตาดูกันนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับ ผมก็จะสร้างสนามนะครับ ทุกคนไปทางข้างบ้านนะครับผมในด่านนี้ผมจะไม่เล่นเรือนะครับ ทุกคนโอเคครับผม ผมจะใช้ทางบูททองในการเล่นสร้างทหารราบนะครับ ทุกคนโรงงานไฟฟ้าหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็สร้างโรงงานผลิตทหารราบนะครับ ทุกคนสามอันนะครับ ผมไปหน้าบ้านนะครับโอเคผมจังหวะนี้บอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนนะครับผม ส่วนจะหาสองอันนะครับ ทุกคนผมก็จะสร้างเป็นกรอบวงกลมนะครับ ผมเพื่อป้องกันทางด้านข้าง แล้วก็ป้องกันให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเข้ามาทางบ้านเราช้าที่สุดนะครับ ผมจังหวะเนี่ยครับเกิดเหตุแบบว่าฝ่ายตรงข้ามแบบเดินเกมเร็วนะครับ ทุกคนจะได้สามารถกันได้ทันนะครับ ผมจังหวะนี้โอเคครับผมผมก็ได้ขึ้นบ้านสองพร้อมนะครับก็ส่งทหารราบไปทางหน้าบ้านนะครับ ผมจังหวะนี้โอเคครับ ได้ใช้ทางบุตรทองในการเปิดตานะครับ ทุกคนวิ่งเร็วขึ้นเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์เร็วขึ้นนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับผม ส่งทหารราบมาถึงหน้าบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามก็มีการส่งทหารราบนะครับ ผมมาเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์หน้าบ้านนะครับ บอกเลยว่าทางเราเนี่ยต้องแย่งทางฝ่ายตรงข้ามไม่ได้นะครับ ผมถ้าแย่งไม่ได้ฝ่ายตรงข้ามก็ต้องเจ็บหนักนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคครับผม ที่ทหารราบผมก็มีการส่งไปทางข้างๆทางนะครับ ทุกคนจะได้สอดแนมทางตู้คอนเทนเนอร์ตรงข้างทางด้วยนะครับ ผมจังหวะนี้โอเคครับทหารราบฝ่ายตรงข้ามนะครับ ทุกคนผมดูทรงแล้วนะครับ ทุกคนน่าจะบางพอตัวนะครับ ผมไม่น่าจะหนาเท่าที่เราคิดนะครับ จังหวะนี้โอเคผมแล้วก็ส่งทางทหารราบมานะครับ ทุกคนฝ่ายตรงข้ามก็เริ่มส่งทางตัวรถพ่นไฟนะครับ ผมมาจัดการทางเรานะครับ บอกเลยว่าไอ้ตัวนี้มันร้ายนะครับ ทุกคนโอเคผมแล้วก็มาสอดแนมถึงในบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับ ทุกคนก็มีสุจทหารนะครับ ทุกคนสามอันนะครับ ผมโรงงานโรงงานที่บ้านนะครับ ทุกคนก็กำลังขึ้นบ้านสองนะครับนี่โอเคผมผมก็ส่งมาสอดแนมหลังบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็เจอหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์นะครับผมแล้วก็เจอสองตู้นะครับแต่ผมก็จะเก็บตังค์บ้านฝ่ายตรงข้ามก่อนดีกว่านะครับผมเพราะว่าตรงจุดนี้นะครับ ทุกคนฝ่ายตรงข้ามจะเห็นง่ายสุดนะครับ ผมเราต้องเก็บตรงที่ฝ่ายตรงข้ามเห็นง่ายสุดนะครับ ทุกคนจังหวะนี้โอเคครับ ฝ่ายตรงข้ามก็มีการส่งรถพ่นไฟนะครับทุกคนมาตรงข้างทางนะครับ ผมเพื่อมาสอดแนมนะครับ ผมดูจากทรงแล้วเนี่ยฝ่ายตรงข้ามน่าจะรู้หรือเปล่าเนี่ยนะครับผมถ้าไม่รู้ก็ถือว่าดีนะครับ ทุกคนเพราะเราอยู่จุดนี้ก่อนนะครับ ผมจังหวะนี้โอเคครับแล้วก็จะส่งไปจุดนี้เพิ่มเติมนะครับ ผมโอเค ส่วนทางคุณอันเคิลก็มีการส่งทางทหารราบนะครับ ผมมาสอดแนมทางบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับโอเค ผมบ้านฝ่ายตรงข้ามก็กำลังขึ้นบ้านสองนะครับทุกคนในจังหวะนี้โอเคครับบอกเลยว่าตั้งแต่ผมมาสอดแนมบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนก็ทำให้ผมเกิดอย่างมากเลยนะครับ ผมจังหวะนี้โอเคครับผม ตอนนี้ทางผมก็มีการกำลังขึ้นทางโรงงานรถจู่โจมนะครับทุกคนสองโรงงานนะครับ ผมก็ตั้งใจจะเล่นทางรถคอนนะครับทุกคนแบบ ที ที นะครับทุกคนแล้วก็มีรถพ่นไฟด้วยนะครับ ผมในตานี้นะครับโอเคผมถึงจะไม่ค่อยได้อัพนะครับทุกคนแต่ก็มีหน่อยสักก็ได้ก็ดีเหมือนกันครับผมเผื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีการสร้างทางไอตัว ทหารราบมาเยอะนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับผมก็มีการส่งทหารราบนะครับทุกคนมาสอดแนมตรงหลังบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับผมก็เป็นทางถนนที่แบบโล่งเลยนะครับเนี่ยสุดจะหาก็ไม่มีเห็นเลยนะครับทุกคนโอเคผมดูหน่อยซิมีอีกหรือเปล่าโอ้โหมีดีนะครับทุกคนรถพ่นไฟไงนะครับผมหนึ่งคันนะครับมาต้อนรับเรานะครับผมจังหวะนี้โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้เริ่มใช้ทางบูททองนะครับทุกคนในการเร่งสร้างทางรถคอแล้วก็ทางรถพ่นไฟนะครับผมก็ตั้งใจจะจัดการทางฝ่ายตรงข้ามด้วยสองรถคันนี้นะครับผมจังหวะนี้โอเคครับฝ่ายตรงข้ามก็มีการส่งทางรถพ่นไฟนะครับผมมาตามเรามานะครับทุกคนน่าจะแบบสอดแนมนะครับทุกคนโอเคผมแล้วก็ป้องกันไม่ให้เราไปสอดแนมได้นะครับทุกคนนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงครับผมจังหวะนี้โอเคครับ ส่วนทางคนขึ้นก็มีการตัวทางทหารราบแล้วก็ทหารยิง อาร์ พี จี นะครับทุกคนโอเคผมตอนนี้ผมก็เดี๋ยวผมจะเล่นตามนะครับทุกคนเดี๋ยวจะรอจังหวะก่อนนะครับผมแต่สั่งทางผมเนี่ยจะเปลี่ยนอยู่หน่อยนะครับทุกคนก็คือจะเน้นรถมากกว่าทหารราบนะครับทุกคนโอเคผมจังหวะนี้เพราะว่าต้องเน้นแข็งหน่อยแล้วแหละนะครับทุกคนโอเคผมผมก็ยังคงที่จะสร้างทหารยิง อาร์ พี จี นะครับทุกคนแล้วก็สร้างทางรถค้อนแล้วก็สร้างทางรถพ่นไฟนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคผม ส่งมาที่หน้าบ้านเลยนะครับทุกคนผมก็ตั้งเป้าไว้นะครับผมว่า ห้าหก นาทีนะครับทุกคนเราต้องบวกนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนจังหวะนี้ ตอนนี้ทางฝั่งสีม่วงพวกเราก็มีการกำลังขึ้นทางโรงงานนะครับผมหวังว่าจะป้องกันทันนะนะครับผมจังหวะเนี้ยครับเขาก็มีการสร้างสุจหานะครับทุกคนครบสี่อันเรียบร้อยแล้วครับผมเอ้ยไม่ดีนะครับทุกคนกำลังขึ้นโรงงานไฟหนึ่งอันนะครับผมก็เป็นสี่อันนะครับทุกคนสุจหานะครับผม ส่วนทางคนขึ้นก็มีสุจหาห้าอันนะครับทุกคนนี่ตามแผนการของเราเลยนะครับนี่โอเคผมเพราะว่าเป็นพื้นฐานในการเล่นนะครับทุกคนทางผมก็มีสามอันนะครับผมเพราะว่าตั้งใจแบบว่าขึ้นบ้านมากเกินไปนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับตั้งใจตั้งใจการสร้างทหารราบด้วยนะครับผมโอเคตอนนี้ทางเพื่อนเราก็มีการส่งทางตัวรถเดลต้าเรือเดลต้านะครับผมไปสอดแนมทางตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่นะครับสองตู้นะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคครับผมตอนนี้ทางคุณ คุณเพื่อนก็มีการสร้างทางทหารราบแล้วก็ อาร์ พี จี นะครับทุกคนจะรู้สึกกันว่า อาร์ พี จี เนี่ยจะเน้นหนักๆเลยนะครับเนี่ยโอเคครับผมตอนนี้ทาง ตัวสีม่วงเพื่อนเราก็บอกว่าให้ป้องกันช่วยหน่อยดีนะครับผมผมจะยิงโดนได้ไงเนี่ยนะครับผมอัพทางทหารยิง อาร์ พี จี มากันน้อยครับแต่อัพมาแต่ค้อนเนี่ยนะครับผมจังหวะนี้ ก็มีการลองส่งไปเช็คดูก่อนนะครับผมว่าเพื่อนเราให้เราช่วยเนี่ยดูดิเราจะสู้ได้หรือเปล่านะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคครับผม ตอนนี้ทางสีม่วงเพื่อนเราก็ยังไม่ได้สร้างทางเรือใหญ่นะครับทุกคนเหมือนจะรอรอสักอย่างหนึ่งนะครับผมจังหวะนี้ครับเดี๋ยวเราก็รอรอไปก่อนเนาะนะครับผมตอนนี้ผมก็รอจังหวะที่จะโจมตีทางบ้านไฟสีเหลืองอยู่นะครับทุกคนตอนนี้ทางทหารผมยังไม่พร้อมนะครับผมทหารผมพร้อมเมื่อไหร่ผมเอาแน่นะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคครับตอนนี้ผมก็กำลังสร้างทางสุจหานะครับทุกคนอันที่สี่นะครับทุกคนโอเคผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่เดินนิ่งๆนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคผมแต่ก็ไม่ได้นิ่งเกินไปจนฝ่ายตรงข้ามมาบีบเราได้นะครับผมจังหวะนี้ ถ้าผมก็มีการส่งทางทหารหนึ่ง อาร์ พี จี นะครับทุกคนมาโจมตีรถพ่นไฟฝ่ายตรงข้ามนะครับแต่ผมรู้ได้เลยนะครับทุกคนว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยรถพ่นไฟนะครับทุกคนไม่ธรรมดานะครับผมมีความแข็งอย่างมากนะครับเพราะว่าสามารถจัดการทางทหารราบผมได้อย่างง่ายดายนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็มีการโจมตีกับทางทหารราบฝ่ายตรงข้ามอยู่นั่นเองนะครับผมจังหวะนี้ส่วนทางคุณขึ้นก็บอกว่าให้เอาทหารราบเนี่ยมาไว้ข้างๆนะครับผมแต่ทางนี้ผมก็มาเรียบร้อยแล้วครับทุกคนและใจก็ร้อนด้วยดีนะครับผมจังหวะเนี้ยครับผมก็บวกก่อนเลยดีกว่านะครับผมจังหวะนี้ก็พอไปปุ๊บก็คือฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนมีทางทหารยิงบีจีนะครับผมยืนรออยู่หน้าบ้านแล้วนะครับผมจังหวะนี้ต้องบอกไว้เลยว่าทางตัวทหาร แอล จี ฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนอย่างแรงนะครับผมแล้วก็ทางป้อมยิงปืนฝ่ายตรงข้ามก็แข็งมากนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับตอนนี้ทางผมก็ลองโจมตีพังๆก่อนนะครับทุกคนก็ดูรู้เลยนะครับผมว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันไม่ธรรมดานะนะครับผมมีความแข็งแกร่งอยู่เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าฝ่ายเราเนี่ยจะมากันเยอะนะครับผมแต่ก็เอาไม่อยู่นะครับทุกคนป้อมยิงปืนเนี่ยมันแข็งจริงนะครับผมจังหวะเนี่ยผมก็จำเป็นจะต้องเตรียมตัวถอยนะครับทุกคนพอรถคอนเราเนี่ยถูกโจมตีได้อย่างง่ายดายนะครับทุกคนโอเคผมพอรู้ว่าสู้ไม่ได้นะครับทุกคนแล้วผมก็จะถอยดีกว่านะครับจังหวะนี้โอเคผม ถอยดีกว่าถอยดีกว่าสู้ไม่ได้ก็ถอยดีนะครับผมจะอยู่ทำไมอ่ะนะครับผมสู้ไม่ได้ก็ถอยเลยนะครับผมจังหวะเนี้ยครับตอนนี้ผมก็มีการตุนทางรถอยู่นะครับทุกคนโอเคผมผมก็บอกกับคุณอันเคิลไปว่าแล้วก็บอกกับเพื่อนที่อยู่สีม่วงนะครับทุกคนบอกว่าไอ้มันแข็งอยู่หน้านะครับผมก็ถอยหนีก่อนดีกว่านะครับทุกคนให้เพื่อนได้รู้นะครับผมมันแข็งจริงนะเพราะว่าผมอัดทางรถคอนมานะครับทุกคนตันนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับตอนนี้ผมก็เห็นทางคุณอันเคิลนะครับทุกคนเปิดบ้านนะครับผมก็เป็นการส่งทางทหารยิงปืนกลทหารยิงบีจีนะครับผมมาโจมตีทางบ้านฝ่ายสีส้มนะครับฝ่ายสีส้มก็มีการสร้างทางรถเหมือนเรานะครับทุกคนรถพ่นไฟแล้วก็รถตัวคอนนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับ ตอนนี้ทางคุณอันเคิลก็มีการส่งทางตัวรถคอนนะครับทุกคนเข้ามาอีกทันครับผมจังหวะนี้โอเคครับเขาเขาเรียกว่าเล่นเป็นระบบนะครับผมจังหวะนี้เอ้ยเขาเดินเกมได้ดีเหมือนกันนะนะครับทุกคนโอเคผมตอนนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนนะครับทุกคนที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะต้องเกรงกลัวนะครับผมว่าทางคุณอันเคิลเนี่ยจะคุมเกมฝ่ายตรงข้ามอย่างชะงักเลยนะครับทุกคนโอเคครับผมในทางฝ่ายสีส้มก็ถูกฝ่ายคุณอันเคิลนะครับทุกคนโจมตีได้อย่างง่ายๆครับเนี่ยจังหวะนี้โอเคครับทั้งทหารยิงบีจีทหารยิงปืนกลนะครับทุกคนแล้วก็รถคอนที่กำลังบุกเข้าบ้านนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับ ตอนนี้ก็มีการโจมตีทั้งสองด้านนะครับทุกคนทั้งตรงกลางทั้งด้านหน้าแล้วก็ทั้งด้านหลังอีกสามด้านดีนะครับผมจังหวะเนี่ยครับบอกเลยว่าเขาเล่นใหญ่จริงนะครับทุกคนโอเคผมแต่ฝ่ายตรงข้ามสีแดงนะครับทุกคนก็เริ่มเล่นทางฮอนะครับทุกคนแต่ดูจากทรงแล้วเนี่ยไม่น่าจะทันแล้วหรอกนะครับผมโอเคครับก็มีการโจมตีบ้านส้มจนใกล้จะพังแล้วนะครับเนี่ยเหลือแค่ไม่กี่โรงงานนะครับทุกคนไม่สามารถมีทหารป้องกันได้นะครับผมจังหวะนี้โอเคครับ ก็มีการส่งทางทหารราบนะครับทุกคนไปโจมตีทางบ้านฝ่ายสีแดงต่อนะครับผมโอเคจังหวะนี้บอกเลยว่าจะนิ่งกริบไหมนะครับผมสีเหลืองนี่ยังอยู่หน้าบ้านหรือเปล่านะครับเนี่ยจะได้ส่งมาโจมตีให้ได้ทันนะครับผมจังหวะเนี้ยครับ ตอนนี้ชัยชนะกลายเป็นของเรานะครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับทุกคนสวัสดีครับ